นี่ก็อยู่บนรถนอนนะครับ นี่ครับ รถนอนรถนอนนี่ครับโอ้โหแบบรถนอนเป็นไงครับเนี่ย นี่รถนอน เราก็ไม่รู้รถนอนเป็นไงเนาะ นี่รถนอน รถนอนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เลย รถนอน นี่ผมนอนอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ นี่ก็เรียกว่ารถนอนรถนอน ไม่รู้จะเปิดไง <laughs> นี่นอนอยู่บนในตู้นอนอยู่ในตู้เลยนะ ก็สวัสดีทุกคนนะพูดเสียงดังไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนอนยังไงดี <laughs> นี่รถนอนรถนอน เนี่ยสัมภาระ นี่ก็เก็บกระเป๋า อยู่ตรงนี้ กระเป๋าก็คือเก็บตรงนี้เลยครับเก็บตรงนี้เลย นี่เก็บให้ไหมเก็บกระเป๋า กระเป๋าผมก็อยู่อีกใบหนึ่งใบที่สอง แล้วก็ เนี่ย โอ้ กระเป๋า ใบที่สามหมอหนุ่มใบที่สามนี่กระเป๋าหมอหนุ่มใบที่สาม เนี่ยใบที่สาม ก็นอนตัวนอนแล้วครับนี่ครับนี่ชาร์จแบตดีนี่ครับนี่เดี๋ยว <laughs> เนี่ยที่แฝนที่แฝนที่แฝนนะครับนี่ใช่ไหม มีทั้งโค้กทั้งน้ำเปล่าแล้วก็ ที่แฝนนี่ที่ มีอะไรบ้างเนี่ยนี่กระเป๋า แล้วก็มีอะไรครับ นี่ที่ชาร์จแบตของผม แล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง นี่ <laughs> อันนี้ซ่อนไว้ไม่เห็นไม่เห็นนี่เดี๋ยวดูนะ อันนี้คืออะไร นี่ เดี๋ยวจะมีกระเป๋าอีกนี่ ที่ใส่กระเป๋านี่ เดี๋ยวเอานี่เอาก่อน ถุงของใครก็ไปเอาของถุงของผม นี่โทรศัพท์ นี่ซ่อนเอาไว้ซ่อนโทรศัพท์ไว้ นี่ กับ power bank ครับ power bank เห็นไหมฮะนี่ power bank <laughs> นี่เสียบโทรศัพท์ไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเอาไว้อย่างนี้นี่ปั๊บปุ๊บนี่ เดี๋ยวกลัวจะลืมตอนลง นี่ที่นอนของหมอหนุ่มเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นอนอยู่ กล้องกับกล้องให้เห็น <laughs> นอนแบบเหมือนญี่ปุ่นเลยนะ นอนแบบสุดยอดนอนแบบสุดยอด my god oh my god อ๋อหันนี่ครับ ผมอยู่ชั้นบนนะเนี่ย เตียงนอนชั้นบนช่องแอร์เป็นแบบแอร์มองอะไรไม่เห็นเลยอยู่ชั้นล่างที่นอนชั้นล่างมันก็ จะ ดีหน่อยมันมีทั้งอันนี้ SRT มั้งเร็วด่วนพิเศษนั่งมาตั้งแต่5 ทุ่มนะรอตั้งแต่9 โมงเช้า <laughs> สุดยอดเลยครับก็ ตั๋ว5 ทุ่มก็ประมาณ เกือบ800มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาก็ประมาณ 1,400ประมาณ 1,400 นะครับแล้วก็ มันมีค่าอะไรต่ออะไรครับถ้าเกิดว่าถ้าซีรถก็น่าจะประมาณ100 กว่าบาท150เนาะ ก็ตีไป 1,500นะครับประมาณแล้วมา4,500ก็ เนี่ย ก็นั่งมาแต่5 ทุ่ม ถึง จากสุราษฎร์ผมขับรถมาจากภูเก็ต200 โลก็อยู่ประมาณ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง ออกมาประมาณเดี๋ยวก่อนนะขับมอเตอร์ไซค์จากหาดป่าตอง มาถึง ภูเก็ตเขาเรียกตัวเมืองก็คือถนนคนเดิน ออกสตาร์ทตรงนั้นก็200 โล208 โลอ่ะ208 โล4 ชั่วโมงนะ แต่ก็4 ชั่วโมงก็บิดประมาณ เกิน60อ่ะเกิน60มอเตอร์ไซค์นะครับ60-70อะไรเงี้ยแหละตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ มาถึง สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีก็5 โมงเย็น5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นก็คือ4 ชั่วโมงอ่ะก็คูณไปตั้งแต่เที่ยงนะเที่ยง บ่ายโมงบ่าย 2บ่าย 3บ่าย 4 <laughs> ประมาณบ่าย 5มันโอเอกินข้าวด้วยนะก็คือบ่ายโมง บ่าย 2บ่าย 3บ่าย 4บ่าย 5จากที่กินข้าวที่ออกคลิปร้านข้าวก็คือประมาณบ่ายโมงครับมาถึงที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ก็5 โมง5 โมงเย็นซื้อตั๋ว แล้วก็ สำแดงเอกสารมอเตอร์ไซค์ แกรนด์ฟิเลโน่ แล้วเขาก็ ให้ไปซื้อตั๋วก่อนซื้อตั๋วบัตรประชาชนรายวันไปพอซื้อตั๋วปุ๊บก็อยู่ประมาณ รถนอนนะครับแอร์700-800ถ้าเกิดว่าเป็นอีกราคาหนึ่งก็900แล้วแต่ครับเช็คเอาเองครับ700-800 900 1,000 กว่าขึ้นอยู่กับเวลา หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ทีนี้แล้วครับยุ่งวุ่นวายแล้วครับ ไปซื้อตั๋ว มอเตอร์ไซค์เขาไม่รับ การโอนนะครับไม่รับQR code ไม่รับสแกนคุณต้องมีเงินสดเท่านั้นนะครับเอามอเตอร์ไซค์ขึ้น ย้ำนะครับเงินสดเท่านั้นสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวคุณจะอ้าวเฮ้ยไม่มีเงินสดคุณก็ต้องไป กดข้างนอกครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆทีนี้แหละคุณก็จะรู้ว่าความลำบากกว่าจะเอารถขึ้นรถไฟได้ กว่าคุณจะ ทำการ ไปถึงกรุงเทพได้ ผมลงที่บางบำหรุนะครับลงที่บางบำหรุก็ อยากจะสอนทุกคนผมไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าผมเดินทางไปทั่วประเทศนะครับว่าเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟลงที่ไหนอะไรยังไงไปยันอุดร ไปยันสกลนครอะไรก็ว่าไปอุดร ถ้าเราก็อุดรนะครับ ถ้าขึ้นจากกรุงเทพนะไปอุดร ลงอุดร ให้ขึ้นจาก สถานีรถไฟบางซื่ออภิวัฒน์ ก็ลงที่สุราษฎร์พอลงที่สุราษฎร์ปุ๊บก็ขับมอเตอร์ไซค์ อีกประมาณ230โลไปถึงภูเก็ตนะครับประมาณนั้นนะครับประมาณ4ชั่วโมงครับถ้าขับแบบชิวๆ ถ้าเร่งๆหน่อยก็3ชั่วโมง 3ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนั้นกับ4ชั่วโมงนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในโต๊ะครับน่าจะถึง9โมงเช้านั่งมาตั้งแต่5ทุ่มนะครับ5ทุ่มก็คือสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีไปถึงสถานีรถไฟบางบำหรุประมาณ9โมงเช้าแต่ว่าผมขับมาจากภูเก็ตนะครับหาดป่าตองมาถึงที่ ไปรษณีย์ภูเก็ตแล้วว่าไปนะครับ แต่ผมอยู่นู่นผมก็ขับรถวันๆก็ 2-3ประมาณ200โลครับ ไปที่หาดสุรินทร์ป่าตองกะลนลาวัยในหาดยะนุ้ยว่าจะเป็นแหลมพงเทพว่าจะเป็น ต่างๆนานาไปทุกที่ครับที่ภูเก็ตนะไม่ว่าจะเป็นในเมืองถนนคนเดิน Walking Street ไม่ว่าจะเป็นบางลาไม่ว่าจะเป็น ถนนคนเดินที่ เขาเรียกว่าที่ไปท่องเที่ยวที่ป่าตองนะครับไปที่ทะเลไปขึ้นเขา วันหนึ่งก็คือ200กว่าโลครับ200กว่าโล ว่าหมอหนุ่มทำอะไรหมอหนุ่มก็ต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ดูแลหมอหนุ่มนะครับแล้วก็ทำ YouTube แล้วก็ เกี่ยวกับ
ขยะด้วยค่ะ
เป็น
เดี๋ยวบนก็ทิ้งได้นะคะขยะนะถุงละ 6
ครับ อ๋อยังไม่มีครับขยะยังไม่มีครับของงานนี้เขาดีนะครับเขาไม่เก็บขยะครับนี่เนี่ย <laughs> เก็บขยะด้วยนะแต่ผมไม่มีครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้ออะไรกินบ้างไหมซื้อน้ำ2ขวดแล้วครับเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> ตังค์เหลือ100กว่าบาทครับ175 บาทเพราะว่า หมดกับการเดินทางครับ มีเงินมา 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทก็คือกินน้ำเติมน้ำมัน แล้วก็ เดี๋ยวจะบอกแล้วครับว่าเนี่ย ผมหมด ค่าตั๋วไปแล้วครับ ตั๋วก็คือ คนนอน เกือบ800 บาทครับ800 บาทประมาณ800 บาท ก็มอเตอร์ไซค์อีก 1,400 บาท 1,400 บาท บวกกับ700 บาทก็2,000 กว่าบาทแล้วครับ แล้วก็ซื้อน้ำกินข้าว กินข้าวอยู่ประมาณนะ เกือบ200มันแพงนะแพงนะ200 บาท แล้วเติมน้ำมันอีก สองถัง ถังละ160 บาท แล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกมันเครื่องอะไรนะ น้ำมันเครื่องก็ล่อไป สองกระป๋องครับ เตรียมไว้อีกหนึ่งกระป๋องก็คือประมาณ380 บาทครับ โอ้โหกว่าจะไปถึงสุราษฎร์ได้ในจากภูเก็ตครับหมดตังค์ไม่เท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้ที่บอกว่าขึ้นรถจากสุราษฎร์มา5 ทุ่ม รอตั้งแต่5 โมงเย็นนะ5 โมงเย็น รถออก5 ทุ่มพี่ดูแล้วกัน ผมนั่งนั่งนอนนอนนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ว่าผมบอกนะครับว่าถ้าคุณนั่งนั่งอยู่ที่ชานชาลาสุราษฎร์ธานีห้ามนอนนะครับ เจ้าที่เขาจะมา ห้ามนอนนะครับ ห้ามนอนนะครับ ต้องนั่งอยู่ตลอดนั่งหลับอยู่นะครับพอคนนอนปุ๊บเจ้าที่บอกห้ามนอนนะครับห้ามนอนมันจะดูไม่ดีครับ เพราะว่ามันเหมือนจะ อะไรก็ไม่รู้ครับผมไม่ทราบ ห้ามนอน ห้ามนอน คุณต้องนั่งเท่านั้น คุณจะดึกดื่นแล้วห้ามนอน ห้ามนอนจำไว้ เวลาคุณจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟ คุณต้องมีเงินสดเท่านั้น สแกนไม่ได้ ไม่มีสแกน แต่ถ้าซื้อตั๋วโอเคอยู่ ตั๋วผมซื้อประมาณรถไฟนอนเป็นแอร์นะครับ ประมาณออก5 ทุ่มมันก็เลยถูกประมาณเกือบ800แต่ราคาพันกว่าก็มีครับ แต่ว่ามันเวลามันก็อาจจะเป็นตอนเย็นกลางวัน ทุกอย่าง เวลาเช้าประมาณเย็นตั๋วจะไม่เหมือนกัน การจองในแอปพลิเคชันผมจองหมดแล้วครับ มัน เต็มหมดมันบอกว่าเต็มหมด คุณต้องมาที่สถานีรถไฟแน่นอนกว่า จ่ายเงิน โอเคจบ จะโทรถามอะไรนี่มัน ไม่ตรงปกครับ ไม่ตรงปกถ้าคุณโทรถาม มันไม่เหมือนที่เราจะขึ้นรถไฟกลับบ้านนะ ที่เราจะจองตั๋วแล้วก็จ่ายเงินไม่ได้ คุณต้องมาโหลดแอปของ D อะไรนะ D Ticket ตัว D แล้วก็ขีดแล้วก็ Ticket Ticket มันก็หมายความว่าก็คือ เป็นการซื้อตั๋วเขาเรียกว่า โหลดในPlay Store หรือว่าถ้าเป็น Android Play Store แต่ถ้าเป็นของ iPhone มันก็ต้องเป็นของ เขานะ ประมาณนั้นนะคุณก็โหลดแอปของ iPhone มา โหลดมาว่า D แล้วก็ขีดตรงกลางเนาะ เขาเรียกว่า ticket นั่นแหละครับ การจองตั๋ว แต่ว่าผมโหลดแล้วส่งอีเมลใส่รหัส มันไม่ได้เรื่องครับจองอะไรไม่ได้เลยเลยต้องมาซื้อตั๋วที่ สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับเล่าสู่กันฟังครับ บ๊ายบายครับไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นไงบ้างเลย มองแล้วไม่เห็นว่าผมอยู่ชั้นบนนะมันก็จะไม่เห็นวิวเลยเจ้าหน้าที่ก็จะเริ่มเก็บเตียงเก็บอะไรเพราะว่าผม จะถึงประมาณ9 โมงเช้า9 โมงเช้าเดี๋ยวปิดก่อนครับปิดก่อนปิดม่านปิดม่านปิดม่าน ครับไม่รู้ว่าเจ้าที่จะให้ลง จากที่นี่กี่โมงฮะ แต่ตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้ครับประมาณ8 โมงก็มั้ง ให้ลงจากเตียงชั้นบนที่ผมนั่งนอนอยู่เนี่ยชั้นบน ว่าให้ผมต้องลงไปนั่งข้างล่าง ประมาณตอนไหนยังไงนะฮะ คนก็อยู่ข้างล่างกัน <laughs> อยู่ข้างล่างกันครับผมเดี๋ยวพอแค่นี้ครับเพราะว่าเกรงใจเจ้าหน้าที่เนี่ยผมนอน เดี๋ยวนะอันนี้มีผ้าห่มนะมันจะรถไฟมันวิ่งความเร็ว SRT นะ นี่นะผมนอนผมว่าผมอยู่ว่าจะซื้อผ้าห่มของ SRT หรือ SRT นะไม่ใช่ MRT นะ MRT ก็คือรถไฟ นี่เห็นไหมครับ นี่เลยอันนี้ก็ผมนั่งกิน <laughs>
ขึ้นต่อลงมาข้างล่างได้เลย
นี่เนาะ เจ้าที่เขาก็ เริ่มเก็บเตียงแล้วครับเริ่มเก็บเตียงนี่ครับเริ่มเก็บเตียงแล้ว เห็นไหมครับเขาเริ่มเก็บเตียงแล้ว <laughs> ของผมประมาณกี่ โอเคเขาเรียกเก็บเตียงเนาะเดี๋ยวเรา ลงเขาเรียกเก็บเตียงนะเดี๋ยวเราก็ ลงไป ข้างล่างก่อนเดี๋ยวเขาจะดูนี่นะครับเพราะว่า เราต้องลงล่างเปล่าเก็บของสัมภาระโอเคบ๊ายบายครับ